รับหน้าที่โดยสุนันท์แซ่จิ้วครับ
บ้าคุมเสา
โอ้โหแม่ ระยะนี้เอาครับจับบันดีแค่ไหนครับสุนันท์
เบ้าเบ้าวางเสาเลยเบ้านี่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 
เอาครับผู้ทิศในสัญญาณวีโอ้โหแม่จังหวะนี้ครับแม่จังหวะที่ค่อยไปแรงไปนิดครับ
ตอนนี้ไม่กลุ่มเสาไหนตู้เรามาไม่ถึงเออมาไม่ถึงต้องกลุ่มเสา
แม่กะเล่นสามเหลี่ยมเลยครับ จังหวะนี้ข้ามกันไปครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเคาะสนิมเข้ามาหลังจากที่
จัดใช่
ห่างจากสนามไปนานครับแต่ละคนครับ
เขาไปก้อนกรอบเยอะๆไม่เบื่อมันแตกมันแตก
มี จับสตั๊ดคู่ใจครับ
เท่ไปนู่นแล้ว
มาสวมใส่อีกครั้งครับในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ
กรอบไปเยอะก้อนกรอบนะแกเยอะ
นี่ก็เป็นทางด้านของ หลายหน่วยงานด้วยกันครับที่มาร่วมฝึกกันในวันนี้ครับ
เล่นด้วยเล่นด้วย ไม่มีใครเลย
ที่สุด
อย่า
เปิด
มันฟืดเลยมันฟืด
บอลจีขึ้นมาครับ ด้านของบิ๊กไบค์สปอร์ตหยอดลูกนี้โอ้โหแม่ประตูครับยังฟาไว้ได้ครับ
มันเล็กเล่นเวท กับการตูนิดกันเลยเดียวในตู้เราเดียวเล็กเวทเออ
ครับ ด้านของสประตู มองจากวันนี้อาครับ
เออ
บอลไปที่สิบห้าครับวิรยุทธ์ อยู่สวัยกิจครับไหลติดเส้นมาเป้าหมายคือสิบเก้าครับณัฐพงศ์เจอสุทัศน์ว่าไง
เล็ก โอ้ย
ณัฐพงศ์จังหวะนี้ไม่จังหวะที่ เปิดเข้ามาเวครับกึ่งยิงกึ่งผ่านครับในจังหวะที่สิบสี่ครับวิ่งสวนขึ้นมาครับอาวุธแต่จังหวะนี้ครับหลุดออกหลังไปซะก่อน
เจิงเจิ ง แน่นนิดไอ้ลูกได้เปรียบแน่นนิดเลย
อ่าบอยบอยน้องๆวันนี้ ทำหน้าที่ได้ดีครับ ตอนนี้โดยเฉพาะ แผนก scoreboard ตอนนี้หลับไปแล้วครับตอนนี้ อ่ะมาที่ สุวุฒิ สุวุฒิใส่ฟัน
เล็ก
สุนัน
หมดกูนี่กับ
ดูจะมีทางด้านของอาวุธไม่ไล่ตลอดครับวันนี้ครับอาวุธ อ่า
เคลียร์บ้างเคลียร์เก็บเก็บเคลียร์เลย
ตอนนี้เล่นได้ครับไม่มีคำว่าเขตปลอดอาวุธก็เล่นได้ครับอาวุธโอ้โหแม่ไปที่สี่มาสิบแปดได้ชูเกียรติชูเกียรติเปียดอยู่กับสุนันท์พลิกสวยแล้วก็
เอาเล็กเล่นเล่นเล่น ขึ้นเร็วเลย เฮ้แซมยังเฮ้
ทางด้านของสิบห้าต้องเข้าไปล้วงครับจังหวะนี้ครับ ทางด้านของ
เฮ้แซมยังงั้น
ต่อตะปุด ไอ้ที่ใช้สิทธิ์ยกลงมาบุญมาอาครับยังพอลงได้ครับบุญมานับตันให้ไปที่
เล็กไปเล็กไป อย่าเดินอย่าเดินอย่าเดินนิดเดียวนิดเดียวไหลไหลนิด
สุทัศน์ สุทัศน์ ฝากมาที่สุนันท์อาครับณัฐพงศ์แย่งมาได้ใจสิทธิ์ต่อโปไว้หน่อยครับสุนันท์ชกมาได้ออกทางซ้ายอาครับสวุฒิขยับเจอสมพรสวุฒิสมพรว่าไงสวุฒิอาครับสมพรตันไปอยู่ครับไหลมาที่ทางด้านของสิบหกลิงเข้าขวาเริ่มพิชาสับพลุมโอ้โห
ด้วยตัวนั้นด้วย
ไม่นิดเดียวครับจังหวะนี้ครับถือว่าจบด้วยการยิงครับทางด้านของสิบหกครับทางด้านของเลิศปิชาบุญเกิดสับลูกนี้เฉี่ยวเสาไปนิดเดียว
จะเวลา
เอาครับพยายามที่จะตีเสมอให้ได้ครับตอนนี้ครับ ถ้าเสมอในเกมก็อย่างที่เกิดไว้ครับไม่มีการต่อรองครับไม่มีการจับฉลากครับเราก็มาตัดสินกันณจุดเตะโทษเพื่อหาผู้ชนะครับเอาไปเจอกับสองพันบุตร
เล็กละบอล
อาตาชิงลำสามกับ วี ไอ พี อ้าวลูกนี้ไม่ทันครับ
แกวิ่งไล่
ไม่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 
ทางด้านของวิ
ไม่เป็น
ไม่ไม่
เบอร์สิบสี่
เจ้าแซมครับวิศวกิจ
แกวิ่งไล่ไม่เป็นนั่นแหละเจมได้บอลต้องวิ่งโอ้ย
วัตถุครับของอบต.ทับปุด มาลุ้นครับใครจะเป็นสุดยอดแชมป์ในปีนี้ครับสี่ทีมด้วยกัน อำนาจ ขอสั้นๆครับ วนฝากไปที่บุญมา บุญมาครับเลือพิชาเกี่ยวบอลลูกได้ไม่ตรงนี้ใช้สิทธิ์บอลแล้วก็ให้เร็วขึ้นมาณัฐพงศ์จันทรัตน์ยิงพลืด้ลูกนี้โอ้โหแม่
ไปเลย โยนเลยโอ ย
สัตว์ตกตามน้ำแล้วครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ จังหวะนั่นได้เลยครับณัฐพงศ์จันทรัตน์
เล็กเขาเล่นแล้วเล็กเขาเล่นแล้ว
นี่สุดมากครับของทีมงานทับปุด เอฟ ซี ฟุตบอลพันธมิตรลีก
เล็ก
ไปครับสุนันท์
เดี๋ยวเดี๋ยวบอลตายก่อนไปยืนรอยืนรอ
ทางขวาครับอำนาจ อำนาจเจอกับวิยุทธ์ อำนาจ หนึ่งเข้าซ้ายครับเคาะทางชั้นเลิศพิชาอาครับไหลมาอำนาจกดเตี้ยๆไม่ทางด้านของ
ได้ด้วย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  เขาเล่นด้วยเขาเล่นด้วยเขาเล่นด้วยดิ ดิ อย่าให้ทับอย่าให้ทับให้ติดเลยให้ติดเลย
ติดตัดบอลไม่ได้ครับมาที่อำนาจสองหนึ่งลูกนี้อาครับไม่ชุบเกียรติต้องลงไปดูครับประสงค์ให้มาสุนันแต่บอลยิงพลึบปัดโอ้โหแม่สุดยอดครับแม่
อย่าให้ทับ อย่าให้ทับเออ ให้ติดเลย
ยิงได้เยี่ยมครับที่เยี่ยมกว่านั้นครับผู้รักษาประตูครับของเครือข่ายครูผู้ปกครองครับโอ้โหแม่กวินว่าบินได้ครับแม่ประตูนี้ก็บินได้เหมือนกันครับอ่าครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
อ่าครับเปลี่ยนตัวได้ตลอดครับเปลี่ยนตัวได้ตลอด
เล็กเล็กเล็กมาเลยมาเลย
อ่าครับสิบสี่ออกมาพักก่อนครับ
บอลไปเลย ลงหลังก่อนบอลบอลลงไปช่วยก่อนลงไปช่วยก่อนมาวิ่ง
ในช่วงที่ บอลอยู่นอกเกมการเล่นครับเปลี่ยนตัวได้ทันที ชัดเจนครับ นักกีฬาแต่ทีมให้ความร่วมมือกันเดียวในเรื่องของกติกาต่างขอบคุณครับขอบคุณครับนักกีฬาทุกทีมด้วยครับการแข่งขันนั่นก็ถือว่าชมกันแบบต่อเนื่องครับชมกันแบบต่อเนื่อง
แล่นเลยแล่นเลย รองบอลไว้รองบอลนี้ บอลเข้ามาในบอลเข้ามาในวิ่งเงี้ยแกหมดเวลาแล้ววิ่งเงี้ย
นะครับ ด้านของบุญมา ขยับตรงนี้เอาครับเวลาก็จี้มาเรื่อยครับทางด้านของประตูปุดโอ้ตอนนี้ปีบหัวใจยังหนักครับเอาครับไปที่ติดขยับจี้มาชมรมดูเอาลูกนี้โอ้แม่ชูเกียรติโอ้แม่เสียดายแล้วครับ
บอลที่มาดิบอล บอล เอ้ยอย่า ไม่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 เอาไม่เอาไม่
เมืองกุมขมับแม่เจ็บใจตัวเองครับแม่ทางด้านของชูเกียรติ เด็ดเดียวครับตะเกี่ยวติดนี่เป็นเรื่องเลย
เอาเขาเล่นเร็วเขาเล่นเร็วเร็วเร็ว
ครับ เล่นเร็วครับอบตทับปุดมีเท่าไรใส่ไม่ยั้งครับตอนนี้แม่ถือว่าเวลาเดินไปเรื่อยครับอาครับได้เปรียบเล่นต่อได้เปรียบเล่นต่อครับวิยุทธ์พลิกตรงนี้ประสงค์ตามติดเอาลูกนี้ครับอย่างว่าคนด้วยฝาโดนไม่ทันนะครับใจศักดิ์
เล่นแล้วเล่นแล้ว เขาเล่นเร็วแล้วเขาเล่นเร็วเร็ว เล่นบอลเล่นบอลไปแล้วไปได้เปรียบได้เปรียบได้เปรียบ เขาเล่นเร็วแล้วเขาเล่นเร็วแล้ว
ครับประตูของทางด้าน
นิดเลยด้วยนิดเลยด้วยเขาเล่นเร็วเลยพี่เร็วเร็ววิ่งเล่นก่อนเล่นเร็วก่อนเล่นเร็ว
ตอนทับปุดเอาครับโอ้โหแม่ ช่วงวินาช่วงนาทีที่เหลือครับแม่จะ
ถอยมากันถอยมากัน
ลงเลยในรูปแบบไหนครับตรงนี้สุนันท์อาครับมาลึกครับทางด้านของ
ลงมาช่วยกันลากเงินลงมากันลากเงินลงมาด้วย ลากเงินลงมากัน
เครือข่ายพวกครูนักเรียนครูจะ
ใหญ่ทับมา
ยืดระยะไว้ได้นานแค่ไหนครับมา
เปลี่ยนแล้วชิดเลยชิดเลย
พระวุฒิสิบเก้าไหลสุนันท์ยิงพลึบเอา แม่ต้านไม่อยู่ครับจบด้วยประตูตีเสมอครับของตะปุดครับแม่โดยทางด้านของสุนันท์อ่ะครับเปลี่ยนอีกคนครับเอาประสงค์ออกมาพักก่อนครับ ประสงค์บอกแม่กูรอดแล้ว เอาครับเปลี่ยนเจ้าของร้านกาแฟลงไปบ้างครับโอ้โห นี่ครับโอ้แม่อดีตนักเตะทั้งนั้นเลยครับของตะปุดวันนี้โคจรมาเจอกันครับอ่าก็นี่เป็นทัวร์นาเมนต์ใหม่ครับครั้งแรกครับครั้งที่หนึ่งของโรงเรียนทับปุดวิทยาครับ กีฬาฐาน